รายการแรกรายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นพระร่วงค่ะ พระร่วงเนื้อชินแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระร่วงนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท องค์นี้นะคะ 300 บาทค่ะ พระร่วงนะคะ เนื้อชิน มีน้ำหนักนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 1 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่ขาว เอ๊ะ เหรียญหลวงปู่ขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น้องก็จำชื่อไม่ได้นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันต์แบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ยันต์สวยยันต์เก่านะคะ ต้องขออภัยนะคะ วันนี้น้องไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยสบายนะคะนะ อากาศแปรปรวนแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะ แล้วก็ตัวห่วงตรงนี้ก็เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 2 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 3 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการนี้เลยค่ะ รายการที่ 3 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้สวยเดิมค่ะ เก่าๆ สภาพเคยใช้มาแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยใช้มาแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 3 300 บาทค่ะ รายการที่ 3 เนี่ยนะคะ 300 บาท รายการที่ 3 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 4 เป็นพระรอดเนื้อดิน เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุค่ะ พระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้เนื้อดินแบบแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านข้าง เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ติดใบหูทั้งสองข้างเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ เนื้อดินคือแห้งมากๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สภาพผ่านการใช้งานมา รายการนี้ค่ะ รายการที่ 4 300 บาทนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ เนี่ยนะ 300 บาท รายการที่ 4 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆค่ะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง ใต้ฐานนะคะใต้ฐานมีรอยตัดช่อนะคะสวยๆแบบนี้เลยเขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ยนะคะหน้าตาท่านชัดเจนยิ้มแบบนี้เลยค่ะรายการที่5นะคะ300บาท300บาทนะคะรายการที่5รายการต่อไปค่ะรายการที่6เป็นวัดพลับเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆค่ะเนี่ยนะคะ องค์นี้เป็นวัดพลับนะคะเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อแห้งๆนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสวยเดิมนะคะ สวยเดิมขนาดนะคะขนาดประมาณนี้เลยเนี่ยนะ อ่ะเนี่ยนะ สูงกว่าเหรียญ10หน่อยเดียวค่ะสูงกว่าเหรียญ10หน่อยเดียวเนี่ยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่6ค่ะวัดพลับเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าแบบนี้300บาทนะคะรายการที่6รายการต่อไปค่ะรายการที่7เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะองค์นี้ เลี่ยมรัดมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง เนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆนะคะเลี่ยมหนาๆสภาพเคยผ่านการใช้มา รายการนี้ค่ะ รายการที่7 300บาท300บาทนะคะรายการที่7เส้นเหรียญสวยหน้าตาท่านชัดเจนแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันนะคะสวยๆเดิมๆ300บาทค่ะรายการที่7เลี่ยมรัดเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นแปะตังนะแต่น้องก็ดูไม่เป็นนะคะ เขาเลี่ยมรัดมาแบบนี้เลยอะนะ มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะไม่มีแกะไม่มีแยก รายการนี้นะคะรายการที่7 300บาทรายการต่อไปจ้ะพี่รายการที่8เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ องค์นี้นะคะรายการที่8พระผงสุพรรณเนื้อดินแห้งๆเก่าๆคราบ มีคราบลงรักด้วยนะคะสวยๆค่ะ ด้านหลังเห็นรอยนิ้วมือชัดเจนแบบนี้เลยอะ รอยตัดข้างนะคะ สวยเดิมค่ะพี่เป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆลงรักแห้งๆนะคะทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยรายการนี้รายการที่8 300บาท300บาทนะคะรายการที่8พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 083437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยอ่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย เนี่ยนะ เนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เก่าๆเขียวๆ รายการนี้รายการที่ 9 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระปิดตาเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อชินมีน้ำหนักนะจ๊ะพี่ มีน้ำหนัก เนี่ยนะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย มีน้ำหนัก เนี่ยค่ะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะ องค์นี้ เจ้าของเขาก็ไม่ได้บอกไว้นะคะ พระปิดตานะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ รายการที่ 10จ้ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งค่ะ วัดท่ากระบือ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ด้านหลังเหรียญเขียนปี 2484 ค่ะ เส้นเหรียญนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยค่ะพี่ค่ะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะ รายการนี้จ้ะ รายการที่ 11 นะคะ 300 บาท เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เนื้อสีเงินมาพร้อมเลี่ยมใส่กรอบใส่ตลับนะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ องค์นี้นะคะ ในตำนานเลยนะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ เก่าๆนะคะ สวยๆแห้งๆ สภาพเคยใช้ สวยๆแห้งๆ สภาพเคยใช้นะคะ คราบกุคราบเก่านะคะ คราบขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยอะ เขาเรียกคราบอะไรอะ เนี่ยนะ อุ๊ย สวยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆชัดเจนแบบนี้เลย สมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ หน้าตาท่านชัดเจนนะ สวยเดิมใบหูทั้งสองข้างเห็นชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 12 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 เป็นพระรูปหล่อพระพิฆเนศนะคะ เป็นรูปหล่อพระพิฆเนศแห้งๆเก่าๆเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะ รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย องค์ใหญ่นะจ๊ะพี่ องค์ใหญ่นะเดี๋ยวน้องให้ดู เนี่ยนะ สูงกว่าเหรียญ10นะจ๊ะ สูงกว่าเหรียญ10แบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 13 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 เป็นพระสมเด็จนะคะ เห็นเจ้าของเดิมบอกว่าเป็นวัดเกตนะคะ สมเด็จวัดเกตนะคะ องค์นี้ ไม่ทราบกุจ้ะ ไม่ทราบกุ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิม มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าสวยๆแบบนี้ พร้อมขึ้นคอได้เลยค่ะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 14 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตเนื้อสีเงินเนี่ยนะคะ รายการที่ 15 นะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับนะคะ มีห่วงแบบนี้พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 15 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ สวยๆเดิมๆจัดส่งฟรีค่ะ รายการนี้รายการที่ 15 300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก มีน้ำทองวิ่งเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกเขาเรียกว่าน้ำทองนะคะ แต่หนูก็ดูไม่เป็นนะ แต่ว่ามันมีสีแบบ เหมือนสีออกทองทองด้วยนะคะ ตามซอกนะคะ เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แก่ทองนะ หรือเปล่าเขาเรียกแก่ทองหรือว่าอะไรอ่ะ เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 16 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 17 นี้ค่ะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลยค่ะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้ค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 17 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าสวยแบบนี้เลยอะ่ะ เส้นเหรียญสวยค่ะ เส้นเหรียญสวยหน้าตาท่านสวย หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ องค์พระนูนๆเป็นสามมิติขึ้นมาแบบนี้เลย นะ นูนเป็นสามมิติขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ มีโค้ด ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2519 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 2519 เนื้อทองแดง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ 18 300 บาท รายการที่ 18 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2506 ค่ะ สวยเดิมสภาพดีขอบข้างสวยนะคะ เหรียญเนื้อสีเงิน เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการนี้รายการที่ 20 นะคะ19 นะคะ รายการที่ 19 300 บาท รายการที่ 19 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะพี่ขารายการที่ 20 นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญห่วงเชื่อม เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ หน้าตาชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยปี 2466 วัดปากคลองมะขามเฒ่าด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูเส้นเหรียญกันเนาะ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ สวยเดิมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ มาตามสภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้รายการที่ 20 นะจ๊ะ 300 บาท 300 บาทจ้ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อทองแดงรมดำปี 2466 นะคะ 300 บาทรายการที่ 20 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เนื้อทองแดงเนื้อว่านค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนื้อแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่ 21 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 22 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มีคราบลงรักปิดทองเก่าแบบนี้ค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆ มีรอยลงรักปิดทองเก่าๆ คราบกุชัดเจนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆหนาๆแบบนี้ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 22 300 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 นะคะ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อสีทองสวยสภาพดีหน้าตาท่านชัดเจนนะคะ เนี่ยนะ พระพุทธชินราชนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยเป็นเนื้อสีทองมีโค้ดใต้ฐานแบบนี้ รายการที่ 23 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีเสียงกิ่ง พระกิ่งปราบห่อร5นะคะ เป็นพระกิ่งปราบห่อเนี่ยนะคะสวยๆเก่าๆมีเสียงกิ่งค่ะ สภาพเคยใช้บ้าง ใต้ฐานรอยจานยันชัดเจน รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 พระกิ่งนะคะสวยๆเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักมีเสียงกิ่ง 300 บาท รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมปี 2484 ค่ะ เนี่ยนะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปี 2484 เส้นเหรียญสวยๆเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม ขอบข้างค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ สวยๆเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้มา รายการนี้รายการที่ 25 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่รู้นะ กุไหนก็ไม่ทราบเลยนะคะ เนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ น้องได้มาแบบนี้เลยนะ เป็นพระเนื้อชินค่ะ สวยๆเก่าๆ เนื้อแห้งๆ สภาพเคยใช้นะคะ สภาพเคยใช้เนื้อชินแห้งๆแบบนี้ค่ะ ความสูงนะจ๊ะ ความสูงสูงกว่าเหรียญ10เยอะเลยนะคะเนี่ยนะ สูงกว่าเหรียญ10เยอะเลย รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 26 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 27 นี้ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 27 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านยังชัดเจนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยอะนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 27จ้ะ300 บาท 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 27 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลังสวยเดิมเก่าๆนะคะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับลงยาแบบนี้เลย มีห่วงขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ น้องจะบอกว่าเขาเพิ่งเอาไปเลี่ยมมาไปใส่กรอบมานะคะ องค์นี้นะ เพิ่งได้มาเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 28จ้ะ300 บาทนะคะ300 บาท แต่ตัวเหรียญสภาพเคยใช้มานะคะ ตัวเหรียญสภาพเคยใช้เขาเพิ่งไปใส่กรอบมานะ รายการนี้รายการที่ 28 ค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตค่ะ วันนี้มามีแค่1เซตนะ รายการเซตนะคะ รายการเซตองค์ละ500 บาทนะคะ องค์ละ500 บาท เอาเริ่มจากอันนี้แล้วกันเนาะ องค์นี้นะคะ ขายยกพวงค่ะ ขายยกพวง อันนี้ปล่อยยกพวงเลยนะ ปล่อยยกพวงเลย จะมีตะกรุดนะคะ มีตะกรุดแล้วก็อันนี้อะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นตะกรุดพิสมรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้เบี้ยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพระปิดตา ขายยกพวง4องค์นี้เลยนะคะ4องค์นี้500ค่ะ 4องค์นี้500นะคะนี่นะ เนี่ยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยยกพวงนะคะ สวยๆยกพวงแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพเลยนะคะสภาพเขาใช้งานมานะคะพี่ สภาพผ่านการใช้งานมาเนี่ยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยอะลักแห้งๆพวงนี้500นะคะ500รายการต่อไปค่ะรายการต่อไป รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82เนี่ยนะเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะสภาพใช้เลี่ยมรัดขอบเงินแบบนี้เลย นะคะสวยๆเดิมๆ500ค่ะ500รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรืออะไรนะ แกะสิงแบบนี้ค่ะเป็นสิงของหลวงพ่อเดิมนะคะตัวอวบๆอ้วนๆแบบนี้นะคะสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้มานะคะสิงสามขวัญนะคะ เป็นสินของหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้500นะคะ500รายการต่อไปค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะ องค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินด้านหลังจะเขียนว่าวจนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะมีเสียงกิ่งมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้มีเสียงกิ่งนะคะมีเสียงกิ่ง เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยมีเสียงกิ่ง มีรอยอุดกิ่งด้านล่างนะคะมีรอยอุดกิ่งด้านล่าง เนี่ยนะ500นะคะ500อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนาะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพ